สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ไรเดอร์หนุ่มหลอนไม่ลืม รับออเดอร์ผีส่งบ้านร้างรู้ประวัติดับทั้งบ้าน ผู้ใช้เฟซบุ๊กอาร์ตพันธ์ไพโรจน์ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่มกูขับแพนด้าโดยระบุเนื้อหาดังนี้ คุณเชื่อสิ่งลี้ลับไหม วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ออเดอร์ผี แบบผีของจริง 100% อาจจะยาวหน่อยแต่รับประกันหลอนจริง เพราะเจอมาสดๆเลยแชทนี้ใครเป็นคนพิมพ์และต้องการอะไร แล้วหลังจากส่งเบอร์โทรมาทำไมถึงไม่อ่านไม่ตอบอีกเลย ประเด็นคือชื่อเหมือนคนลาวที่รปภ.บอกเลย มันจะบังเอิญเกินไปหรือเปล่า วันนี้ผมทำงานถึงกะดึกเลิกงานประมาณ 22 นาฬิกา 30 นาทีระหว่างที่ใกล้กำลังจะเลิกงานก็รู้สึกหิวขึ้นมา ก็เลยแวะไปแถวๆซอยคุณพระคลองหลวง 27 เพื่อหาอะไรกินปรากฏว่ากำลังจะเลี้ยวเข้าซอย เสียงแจ้งเตือนที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นมามิบมิบและเหลือบตามองไปที่โทรศัพท์ก็คือมีออเดอร์เข้ามานั่นเอง และหลังจากที่กดรับบุคคลปริศนาได้ส่งข้อความมาหาผมทันทีที่กดรับออเดอร์ตามในรูปด้านล่างพร้อมเบอร์โทรเสร็จสรรพหลังจากที่ได้ข้อมูลมาเรียบร้อยก็ไปรับออเดอร์จนเสร็จ แล้วขับรถมาจนถึงหน้าหมู่บ้านแห่งนี้ คนขับโซนนี้น่าจะรู้ดี พอมาถึงหน้าหมู่บ้านก็จะเจอรปภ.ก็เริ่มบทสนทนารปภ.คนที่1บอกว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ ผมบอก 74/23 ครับรปภ.คนที่1พี่ๆรปภ.มองหน้ากันเลิ่กลั่กบ้านเลขที่ผิดหรือเปล่าเลขที่เท่าไหร่นะครับผมย้ำย้ำอีกรอบพร้อมเสียงที่ดังขึ้น 74/23 ครับรปภ.คนที่1บอกว่าน่าจะผิดบ้าน บ้านนี้มันเป็นบ้านร้างจะมีคนสั่งของได้ยังไงลองโทรหาเขาดูสิผมก็เลยโทรไปที่เบอร์ลูกค้าที่ให้มาตืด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 ผมบอกว่าเขาตัดสายอภิตัดสาย3ครั้งรปภ.คนที่1เริ่มเล่าประวัติบ้านนี้น้องรู้ไหมบ้านหลังนี้เจ้าของติดหนี้สินจนธนาคารมายึดบ้านเจ้าของก็เลยคิดสั้นฆ่าตัวตายแล้วก็ยิงคนสวนคนลาวที่อยู่ในบ้านอีกคนไปด้วยผมใจเริ่มเสียคิดว่าจะเอายังไงดีวะสักพักได้ยินเสียงรปภ.อีกคนพูดขึ้นมารปภ.คนที่2บอกว่าอาจจะเป็นบ้านใกล้ๆลองไปดูไหมเห็นเขากินเหล้ากันอยู่เขาอาจจะสั่งในใจผมคิดว่าเขาระบุบ้านเลขที่ขนาดนี้จะผิดได้ไงแต่เอาวะไหนๆก็มาแล้วไปดูสักหน่อยแล้วกันก็ขับรถตามพี่รปภ.คนที่2ไปบ้านใกล้ๆก่อนปรากฏว่าไม่มีใครกินเหล้าแล้วเพราะมันดึกแล้วและคงไม่ใช่บ้านนี้สั่งแน่นอนเพราะถ้าสั่งก็ต้องนั่งกินเหล้ารอกับแกล้มอยู่แน่นอนจังหวะนี้ก็เลยบอกพี่รปภ.คนที่2ว่าไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วพี่พาผมไปดูบ้านเลขที่23หน่อยได้ไหมผมจะได้ถ่ายรูปส่งบริษัทด้วยพี่รปภ.คนที่2ก็พาไปแต่โดยดีตอนกำลังจะไปถึงหน้าบ้านคือลมแรงมากแบบคิดว่าพายุกำลังจะเข้าพอไปถึงหน้าบ้านก็เป็นสภาพแบบที่เห็นเลยครับบ้านที่เต็มไปด้วยต้นไม้ผุพังเก่าบรรยากาศจริงจะมืดกว่านี้มากแต่พอโทรศัพท์มันปรับแสงเลยได้ภาพที่สว่างผมเลยรีบถ่ายรูปรีบออกจากตรงนี้ด่วนๆคือไม่ไหวเลยขนลุกตลอดเวลาพี่รปภ.ก็ขนลุกเหมือนกับผมไม่แพ้กันสรุปสุดท้ายก็ได้ทำการยกเลิกแล้วให้อาหารกับพี่ๆรปภ.ได้กินซึ่งมาถึงตรงนี้แล้วไม่รู้ว่าเป็นการแกล้งสั่งหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นการแกล้งคงเป็นการแกล้งที่ว่างมากผมก็มีเวลาจำกัดในการทำงานของผม โดนแกล้งแบบนี้ทำให้ผมเสียทั้งรายได้และเวลาไปอีก และผมก็ขอให้มันเป็นแค่การแกล้งจริงๆ ไม่งั้นมันจะเป็นภาพความทรงจำของผมไปอีกนาน ปลอสิ่งที่น่ากลัวเพิ่มเติมจากในสิ่งที่ผมไม่ได้บอก เพราะด้วยความที่ง่วงและมีงานเช้าต่อ ก็เริ่มขี้เกียจพิมพ์ก็คือประมาณว่า หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จผมก็รีบขับออกจากตรงนั้น และมาลองโทรหาเบอร์ปริศนาตรงหน้าหมู่บ้าน และผมก็ได้ทำการโทรหาเบอร์นี้อีกครั้งเพื่อจะยืนยันยกเลิกออเดอร์ ปรากฏว่าครั้งนี้รับสายโดยบทสนทนามีดังนี้ ผมบอกว่าสวัสดีครับ มาส่งอาหารอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ เปิดลำโพงเงี่ยหูฟังกับพี่รปภ. ปลายสายเงียบประมาณ 10 วิ ระหว่างนั้นผมฮัลโหลตลอด ผมย้ำอีกครั้งพูดเหมือนเดิม ปลายสายเป็นผู้หญิงเสียงแข็งมากพูดกึ่งตะโกน เอาไปทำไม ผมกับพี่รปภ. มองหน้ากัน ในใจกูคิดอะไรไปวะ หรือจะหมายถึงเลขที่บ้าน ผมบอกว่าผมต้องการเลขที่บ้านครับ เพราะผมเข้าไปส่งไม่ถูก ปลายสายเงียบไม่พูดอีกเลย ผมก็ฮัลโหลไปประมาณ 10 วิก็ไม่ตอบ ผมรู้สึกใจไม่ดีเลยกดตัดสายไป ยำสี่ถุงถ้าเป็นเรื่องจริงพี่แกคงหิวมาก แต่ผมให้พี่รปภ. ไปแล้วเพราะไม่กล้าไปตรงหน้าบ้านอีกมันหลอนมาก ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ